ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพเทพื้นรอบพระอุโบสถ ณ วัดคลองคันฉอ ตำบลสระขวัญ อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว ติดต่อสอบถามได้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคณะตำบลสระขวัญเขต 3 พระครูพระญาณสุนทร เจ้าอาวาสวัดคลองคันฉอที่เบอร์โทร 0817826035 เลขที่บัญชีของวัดคลองคันฉอ 2360499300 ธนาคารกรุงไทย ก็ขอโอกาสบอกบุญมาณโอกาสนี้ ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาในทุกๆประการเทอญ ขอเจริญพรทุกคนทุกท่าน